อืมของมันหา
น่ะมากินตัวกัน
นี่แมว
รถเต็มคนสวย
โอ้เอาลูกไหนมา จะไปกินข้าวด้วยเพื่อนแวะซื้อกุ้งก่อน <laughs> ซื้อกุ้ง อืม
ได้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 
สาบกินหอมตึ้งเลยอ่ะปิ้งกุ้งอ่ะเอ๊ะ เอ๊ะจำได้ละ จำเป็นได้ จำกันได้นี่เนาะ น่าหักเลย จำกันได้ จำกินได้อ่ะ นี่ เอ๊ะแหละอันนี้ <laughs> ตอนหน้าก็จะ <laughs> สองหมื่นห้าว่ะเดี๋ยวนี้ นะเจ้า ต่อ นี่ ร้านอาหารตัวนี่
นะ
เอ๊ะไปละ รถไหลเลยเนี่ยที่คนเลี้ยงอยู่นี่เจ้า
บอกมาบอกมา
อันเดอันเดอันเด <laughs> มาตัวมา <laughs> สุพรรณกับขี่รถลัดเลาะชายทะเลไปนะเจ้าเพราะว่าบ้านหมูที่จะไปกินนั้นกุ้งย่างกุ้งหรือว่ากำกินด้วยกันนั่นน่ะอยู่ใกล้ๆทะเลเหมือนกันนะเจ้าอยู่แห่งหมู่บ้านนึงนะเจ้าเนาะก็บ่พอไกลก็ได้เจ้าก็มันมีสองเส้นทางเจ้าถ้าจะไปเส้นทางใหญ่ก็ได้นะเจ้าแต่ว่าเส้นทางนี่มันก็ได้ชมบรรยากาศทะเลอย่างตัวนะเจ้าสวยงามเจ้าช่วงแมลงเนาะตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะเจ้าวันนี้ก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์พองนะเจ้าอยู่แต่ในคลองว่าเนาะมันเบื่อนะเจ้า เมื่อนานจะได้มาป้าหมูป้าพวกคนไทยเนาะเจ้าเนาะก็มากินข้าวกินน้ำด้วยกันนะเจ้าวันนี้เนาะนัดกันนี่นะสุพรรณก็ฮู้จักเขาเพราะว่ามาถอนหอมหัวใหญ่ใกล้ๆอันบ้านที่สุพรรณอยู่นะเจ้าก็เป็นคนไทยทั้งนั้นเนาะเจ้าเนาะก็ถามไปไปมามาโอ้มาพักอยู่ใกล้เนี่ยนะก็เลยสนิทสนมกันนะเจ้าเนาะส่วนมากเท่าแก่ที่เขานั่นก็จะป้าไปหมดนะเจ้าแล้วแต่ว่าเขาจ้างไปเนี่ยหยังก็ไปนะเจ้าตามที่เท่าแก่เปิ่นป้าไปเนาะเจ้าเนาะก็เป็นงานเหมาก็ไม่ได้เงินดีนะเจ้านั่นนะเป็นผู้เลี้ยงมาเลี้ยงแล้วนะเจ้าสุพรรณกับต้นนี่ยังได้เงินน้อยกว่าหลายเต้าเลยนะเจ้าเนาะวันนี้ก็จะป้าไปกินข้าวกินน้ำต้วยกับปุ่นนะเจ้าไปพอบรรยากาศกับสุพรรณนะเจ้าเนาะ จะปิดหน้าปิดตานะ นี่ โอ้พอไปปลูกพริก
เนี่ยมาเอาแมวหนูลงเฟซหน่อยดิ
ฮะ
มาเอาแมวหนูลงเฟซหน่อยดิ
เออ
จะได้ดัง
เดี๋ยวเดี๋ยว พอเราปลูกผักปลูกไม่กินเลยอันนี้ งาเจ้างาปลูกไว้เนาะคนเกาหลีปลูกไว้ เอ้ยยังงามเลย ได้น้ำฝนน่ะ ยังหมากับแมว
อืมของมันหา
น่ะมากินตัวกัน
นี่แมว
รถเต็มคนสวย
โอ้เอาลูกไหนมา เขา
มีคนน่ะ
เขาเฮือก็หรือว่าเสื้อ
เขาให้ คนกวางจูไงคนกวางจูเขาให้
เฮ้ย
ผมเป็นพยาน
ย่านหยังนะฮัก
บอกว่ามัน
จำได้บ่
รู้บอกแค่ต้นมาเอาเงี้ยว่าเราสนุก
โอ้ยให้กำเนี่ยเอ้ยเด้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 เอ้ยไอ้แน่แน
ว่าสินอนว่าสิออกตั้งแต่บ่ายโมง
่
อืม
สุพรรณว่าสิออกไปตะเวนหลายวันจะได้นอนนะ
เอาไปเลี้ยงกับไอ้ตัวที่อยู่บ้านนะเห็นมีเยอะแยะเลยอะ
นะฮะ อืม
ปีนี้นะคือปีนี้ น้ำสูบ
กับเขาปะนุ
ให้หน้าขาด เห็นบ้านให้หน้าบ้านเฮาขาดบ่บ้านข่อยมันเป็นขาดที่บ้านให้หน้า
โอ้
ปีนี้ก็จังแท้
ว้าตกช่วงก่อนน่ะมันแห้งอยู่ มันจะ
พี่เรือ
ตกกันเป็นมือเนาะอัน
อืม รับหมูนี่
มือตกกันนะตอนเลี้ยง
นอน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 
ชั่วโมงกว่าน่ะมื้อนั้นน่ะ
อืม
พอแห้งแต่ว่าอันก่อนน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปูนั่นไม่ใช่ปู
เพื่อนปูนตัวน้อยๆอันนอนอยู่ในน้ำตากแดดบ่
ไม่ไม่แกะกุ้ง
อืมอืมอืม
ย่างก่อนกุ้งมันสุกแล้ว
เพราะปูนี้จะอยู่ริมสะพานไง
อันนี้ก่อนนั่นถูกเลย
อยู่ตามหญ้าไง
กุ้งมันสุกแล้วย่างกุ้งก่อนจะไม่ให้
อันนั้นกุ้ง อันนั้นทำแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ทำแกะกุ้งอันนี้ย่าง
อืมอืม
ก่อน
กาบมันแข็ง
นั่นอย่างแกงเฮ็ดบ่
แกงเห็ดอันเห็ดเอียงก่อน เห็ดเอียงหัว
นั่นเห็นบ่สิว่าต้นว่าแล้ว
อืม
สุพรรณว่าเดียวอันเห็ดเฟียงมาสู่เจ้ากินอยู่
ก่อนก่อนเฟียงมันมีหูหรือนี่มันเน่า
มันก่อนเฟียง ข่อยก็เรียกว่า
เฮ็ดฟังเหรอ
เฮ้ยมันออกดีมันเที่ยงอะไรกัน
เอาไปกันเกงสู่หมูกินล้น
โอ้กับข้าวปะเนาะ
เจียวเอียง ฮะ เจียวอะไร
พี่เจ้าเจ้าเนี่ย
นั่นก็
เรื่องกุ้งนี่แหละ
เจ้ากุ้งตำสุ่มนี่
ย่างกุ้งก็มี
แจ่วอะไร
วาซาบิ
ถามกับบ่ตอบไปเจียวกุ้งเจียวกุ้ง
ยังเจอ จันเต็มดวงละ
มึงข่อยว่าสิพาเมียข่อยไปฮันนีมูนอยู่
อืมกินข้าวใต้แสงเทียนเออแสงเทียนน่ะใต้พระ
พาเมียข่อยไปฮันนีมูน
ใต้พระจันทร์
อืม เมียว่าแต่มาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วคือบ่พาไป ย่างข้ามนี่ก่อนเกาะอันสะพานยาว
กลับบ้านละกลับบ้านแล้วสี่ทุ่มกว่าละ พระจันทร์เต็มดวง ขอบคุณในการรับชมนะเจ้าวันนี้ก็มีความสุขมากเลยเจ้าที่มาป้าเพื่อนคนไทยเนาะเจ้าเนาะก็คลายเครียดเจ้าได้โอ้คนไทยด้วยกันนะเจ้าเนาะในต่างแดนก็มีความสุขมากๆเลยเจ้าขอบคุณค่ะ